ความแพง ไหนชี้ดิอันนั้นอะไร โอ้ ชี้ดิเอามือชี้
งานไป
ไหนตัวน้องไก่ฟ้าเป็นไง
ดูดิ
ไหนหนูบอก
ระวังจิกมือ
หนูจิกมือ
มือลูก
นั่น มาแล้วแย่งกัน เอ๊ะเช็ดตัวหน่อย
กัดมือเด้อ
โฟให้ตัวเล็กดิ เนี่ยตัวที่ยื่นหน้าออกมาน่ะนั่นน่ะมันไม่ทันเพื่อนอ่ะป้า ป้าให้ตัวเล็กหน่อยอ่ะ โฟหันหน้ามาป้าเอาเอาลูกไปหันหน้ามาดิเขาจะถ่ายรูป หันหน้ามาโฟหันหน้ามาหากล้อง นี่หนูแค่ยืนตรงนี้เอาลูกแพะแล้วหนูยกมือขึ้นหนูจะเห็นลูกแพะอยู่ข้างหลังหันหน้ามาหาแม่หันหน้ามาหาแม่
เอาให้น้องอีกดิ
โฟโฟย่อลงอยู่กับน้องดิย่อลงเออ
วางมือนะ
มือมือ
หนูก็วางไว้ตรงๆเดี๋ยวมันก็มากิน วางไว้เลย วางไว้ตรงนี้เดี๋ยว
วางเนี่ยให้ไปเลยเทไปให้ไปอะไรไปเลยหย่อนลงไปเดี๋ยวน้องลงไปกินเอามือ อ่า กัดนะ
อ๋อเอายืนเลย
วางเลยวาง
วางไว้นั่นแหละเออเออ
อ๋อพอดี เร็วมาก
น้องกินเลยเธอมาก คืน
ระวังโฟกัสระวัง อ้าว
แฮร์รี่ดอก มันแกะเอาเองนะ
มือ
เอาลง
มือ มือขวบปั๊บขวบปั๊บ
เก็บขึ้นให้น้องเลย
อืม
นี่
อืม
หันหน้ามาหนูอะ
อยู่นิ่งๆหน่อยดิกวาง กวาง
ระวังกวางเอาเขานั่นนะ
เออ
เอาผักให้มันกินได้กินไหม
เอาเอาเอาผักเขียวๆอ่ะ
เอาเข้าไปอีกหน่อยนึงเอาเข้าไปอีกหน่อยนึงน้องกินไม่ถึงอ่า
เราไม่ชอบ อาหารอาหารแกะ
โฟหันหน้ามา
อาหารกวาง
เอาป้าเรียกวางมาดิ
ยังทันอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่ากลัวน้อง
มาแล้วแม่ลุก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  โฟ นั่นไงนี่นี่ได้โฟโฟโฟนี่ได้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึงจะเห็นกวาง โฟเอาให้น้องดิแครอทมีปะ ต้องอะไรคะไหนดูดิต้องไปดูทางนู้นเปล่า หันหน้ามาสิโฟ
มันก็อะไร
มันก็ทำอะไรน้องทำอะไรอยู่
ทำไมมีขาเดียว
ขานึงไปไหน โฟทำไมน้องมีขาเดียวน้องพิการเปล่า
เนี่ย
ไม่น้องไม่มีขาเดียว
ไม่รู้อ่ะน้องตัดขา ขาพับอยู่ไหมอ่ะ มันทำอะไรที่ขนตัวเอง
ไปต่อ
ไม่ทำอะไร
หันหน้ามาโบกมือสิ เดี๋ยวเราจะพาไปไหน เอาให้น้องดิ แครอทใช่ค่ะ
แม่ลูกมันเดินมันกันเต็มเลย
กระต่ายนอนกลางวันอยู่
เอ๊ะ
เอ็นจะตุดกระต่าย โยนให้น้อง เอาโยนไป
ไม่เห็นอิ่มแล้ว
น้องนอนโฟ
นู่นเห็นนู่นนู่นเห็นโก้นู่นนู่นขายาวนะ
ด้วย ไปดูดิ
มันดูเหมือนที่สุดอะกระต่ายนอกกลางวัน
อีกัวน่า นี่ไงน้องน้องกิน
ได้
เออ
ไปก่อนนี้ไม่ได้อะ น้องก็ออกมากินเองอะได้ไม่ได้มากินอะ
น้องกินแล้วเหรอ
ตัวอะไรอะแม่
ลูกตาทอง
กิ้งก่าเหรอ
ระวังงูซอกอยู่ในนั้นนะโฟ
กิ้งก่าที่โคน่าที่โคน่า
ตอนตอนกลางคืนยุงไม่มากัดหรอก
ไม่เนาะมันเป็นกิ้งก่ามันก็กินแมลงดิ
ตัวนั้นสีเขียว
อันนี้มันคืออะไรอ่ะสีส้ม
ที่นั่น ของเรา
สีส้มๆคืออะไร โอ้ย
เฮ้ยงู
มาทางนี้ โอเค เราจะมาให้อะไร
นี่น้องเดินมาหา
อาหาร
หนูมีอะไรให้อาหารน้อง
แครอท
ใช่ครับให้ให้นอนให้กระต่าย
อะไร
แต่เมียแพ้นอนให้นอนให้นอนได้อย่างเดียวหมดให้ผักทุกชนิดเนาะ
เต่าอันนี้ห้ามให้ผักมันจะมีเต่าตัวไหนอะที่ให้ผัก
อืม หลับข้างใน
เราไปบ้านเรา
ตอนนี้ให้ดูเฉย
มันเป็นเต่า ตอนมันเต่ามันเดินช้าจัง
มีกันสวนสัตว์นี่มีคนเที่ยว
แล้วแล้วทำไมออกมาอ่ะมันไม่มีทางออก
มาทางนี้
เอาไป
ครับ ครับ
หน้ามาก่อน อันนี้อะไรคะ
เต่าค่ะ
หันหน้ามาสิ
เต่าเต่า
อืม
เอาให้น้องดิ
อ่า
เอาขวดนมอ่ะ
มันน้องมันยังไม่ได้อาหารเม็ดอ่ะ
คนน้องไม่มี จะหาเม็ด
อ๋อ นี่มีน้องสองตัวเลยนะ ไปทางนู้นไป
มันจะกินอะไร
อ่ะไปเดิน
อาจารย์หนูสงสัยแกกินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ อ่ะไปต่อ เดี๋ยวเข้ามาดูน้องเร็วๆ
ไม่น้องน่ารักจัง
น้องน่ารักไหม
น่ารัก
เอามาทางนี้
ป้าไม่เดี๋ยวเข้าไป
โอ้ยน้อง
ไปค่ะ
โอ้
เอาให้น้องดิขวดนมอ่ะ
คนนั้นมันคืออาหารอะไรอ่ะ
นี่ป้าเนี่ยป้าให้ดู
อาหารปลา เอาจุ่มลงไปเลย โอ้ระวังมันดึงขวดนะคะ
เนี่ยจะเนี่ย
ระวังน้องดึงขวดนะ
โอ้ตาย โอ้โหวะ โอ้ตายมาตรงนี้กันใหญ่เลย
หนูเทลงสูงๆนะ
สวมมือนะจ๊ะ
ก็หันหน้ามาสิ
โอ้หน้าถูกป่ะ